การเจรจาระหว่างพระพุทธอิสระและตัวแทนสรส.จากเดิมที่นัดว่าจะมีการเจรจากันที่บ้านทรงไทยหลังเวทีผู้ชุมนุมถนนแจ้งวัฒนะ แต่ว่าทางคณะเจรจาของสรส.ขอเปลี่ยนเป็นเจรจาผ่านวิดีโอลิงก์โดยคู่เจรจากับพระพุทธอิสระคือพลตำรวจโทนเรศ นันทโชติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนั่งโต๊ะเจรจาที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคหนึ่งทั้งนี้ท่านผู้บัญชาการให้เหตุผลว่าหากเดินทางเข้าไปเจรจาตามสถานที่นัดแล้วพบบุคคลตามหมายจับเจ้าพนักงานจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายจึงขอเลือกที่จะไม่เข้าไปดีกว่า อย่างไรก็ตามการเจรจาก็ต้องเริ่มขึ้นโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ยกปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องใช้ถนนแจ้งวัฒนะสัญจรเป็นเส้นหลักรวมถึงเจ้าหน้าที่ข้าราชการที่ต้องหยุดงานหรือไปทำงานยังสถานที่ต่างๆทำให้การบริการประชาชนเป็นไปอย่างล่าช้าแต่พระพุทธอิสระได้สนทนาตอบว่าปัญหานี้ก็ได้มีการเจรจาเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งซึ่งท่านเองได้ปรึกษาร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานที่ราชการต่างๆใกล้เคียงเพื่อเปิดให้ผู้ที่สัญจรได้ผ่านอ้อมด้านหลังศูนย์ราชการแต่ถ้าจะให้เปิดการจราจรหมดก็หวั่นที่ผู้ชุมนุมจะได้รับอันตรายจากผู้ไม่หวังดี
คนนั่งอยู่บนรถแล้วมีแอร์เป่า กับคนนอนกลางถนนซึ่งไม่มีแอร์เป่า กินกลางถนนเนี่ยคุณว่าใครเดือดร้อนกว่ากัน แล้วต้องเสี่ยงอันตรายต้องไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่เนี่ยคุณว่าใครเดือดร้อนกว่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าขอความเมตตาจากพี่น้องผู้เดินทางขอเลี่ยงเส้นทางที่จะเดินทางเนี่ยย้ายเส้นทางไปอยู่ด้านหลัง
ที่ผ่านมาพระพุทธอิสระไม่ขอนับว่าเป็นการเจรจาโดยเฉพาะคณะของสรส.เพราะการกระทำที่นำเอาตำรวจมาปิดล้อมกดดันจึงถือว่าเป็นการข่มขู่ แต่วันนี้คณะสรส.นำโดยพลตำรวจโทนเรศ นันทโชติแสดงความจริงใจในการเปิดโต๊ะพูดคุยจึงขอให้รับปากว่าทางตำรวจจะช่วยสร้างความปลอดภัยด้วยการคัดกรองคนที่จะเข้ามาใกล้เวทีการชุมนุมได้หรือไม่
ถ้าหลวงปู่ เห็นตรงกันเนี่ยผมปิดหัวท้ายให้เลยนะครับถ้าไม่ไว้ใจทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะประสานขอทหารเนี่ยมาปิดหัวท้ายให้นะครับถ้ามันมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยถ้ามันผ่านหัวมาเนี่ย ท้ายเนี่ยปิดเลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบรถเลย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าต้องการให้เราเพิ่มความปลอดภัยในจุดไหนเนี่ยก็ในคณะกรรมการที่พิจารณาร่วมกันเนี่ยสามารถชี้มาที่เราได้เลยนะครับผมก็ยินดีที่จะเพิ่มกำลัง
ถือได้ว่าการเจรจาครั้งนี้มีข้อตกลงร่วมกันที่สำเร็จเป็น1ขั้นซึ่งคณะของพลตำรวจโทนเรศ นันทโชติยืนยันว่าจะใช้วิธีการพูดคุยอย่างสันติขณะที่พระพุทธอิสระกล่าวหลังเจรจาเสร็จสิ้นว่าให้ความเชื่อใจต่อคู่เจรจาในวันนี้ ซึ่งถ้าทั้งสองฝ่ายทำตามข้อตกลงก็จะมีการเจรจาเกิดขึ้นอีกครั้งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในวันอังคารที่จะถึงนี้โดยพระพุทธอิสระขอให้คู่เจรจาเดินทางมาหาที่บ้านทรงไทยใกล้เวทีชุมนุม เนื่องจากอยากจะพูดคุยแบบนั่งร่วมโต๊ะเดียวกันและยืนยันเรื่องความปลอดภัยสำหรับคู่เจรจาแน่นอนเพื่อสร้างความจริงใจและเป็นไปอย่างสันติกันทั้งสองฝ่าย ณัฐพล พรหมศรถ่ายภาพ ภควัต โฉมศรี เดลินิวส์ทีวีรายงาน